ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เข้าสู่ช่องบอลบอลออนทัวร์นะครับ อันนี้ก็ญาติธรรมก็รอกันเยอะๆนะครับ นี่ก็รอกราบหลวงตานะครับเนาะ ครับ รอกราบหลวงตา เชิญนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านพักเท้าอยู่นะครับเนาะอันนี้ก็มารอ กราบหลวงตาครับ ตอนนี้ก็หลวงตาท่านก็จาริกธุดงค์เส้นทางอำเภอท่าหลวงนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอด่านขุนทดนะครับเนาะ ครับ
รถเยอะ
นี่ก็
ไลฟ์สด
ครับรอนานไหมครับ
เปิด จ้า
รอนานไหม
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาเนาะมาจากไหนครับคุณยาย
อยู่
ลำ
ตำบล
ทิพย์ลำนาลาย
ลำนาลายเนาะอ๋อเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวหลวงตาท่านก็ออกมาเนาะ
ศิลาทิพย์ เลยลำลายไปอีก เลยลำลายไปอีก20 โลอ่ะ
20 โล
จ้ะ
ติดสีเทพ
เขตสีเทพติดก็ สีเทพเลยเขตติดไม่รู้เรื่องไม่
อ๋อ ไม่คิดเลยใช่ไหม
ไม่คิด
คิดเลยหลานสั่ง
นั่นไม่คิดว่าจะได้กราบหลวงตาใช่ไหม
จ้าไม่คิดสักนิดเลย
นั่นเหมือนกับผมเลย
บุญมาก
ไม่คิดเลย
ใช่พูดมาแล้วขนลุกเลยนะผมก็
ยังบอก พอมาเห็นแล้วโอ้ยครับขน้อย
คนลุก
<laughs>
มีบุญมากมีบุญมาก
เนาะ หาได้ยากนะ
ไม่
หาได้ยาก
ก็พูดกัน
บุญบารมีท่านได้มาเจอเนาะวะ
บอก เจ๊หลวงตาบุญชื่นเขาจะมาที่ท่าหลวงอ่ะเราไปรับหลวงตากันไหมไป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 เลยไปไปเดี๋ยวนี้แหละขึ้นรถ
ใช่ ใช่
ทั้งที่จะไปไล่นะเตรียมตัวจะไปลาก
รู้จนสายแล้ว
ครับ
สายน้ำอ้อย
ครับ
งั้นอยู่ไปก่อนสายน้ำอ้อยไปหาหลวงตากันก่อน
ครับนั่นแหละหลวงตาท่านก็เคยบอกว่า บอกได้เหมือนกันนะว่าคนเรามีบุญด้วยกันถึงจะเจอกันนะครับ
จ้าจ้า
คนเราไม่มีบุญต่อกันอ่ะอยู่ใกล้กันก็ไม่ได้เจอ นะ
แค่นี้เอง
ใช่ใช่อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
ขนาดไกลต่อไกลยังไม่เจอกันค่ะ
ใช่ครับ
พี่ก็เป็นคนนครพนมเหรอคะ
ผมคนสกลนครครับ
อ้าวบ้านเดียวกับแฟนหนูแฟนหนูก็คนสกล
เอาอีกแล้ว สายนะแฟน
บ่ได้มา
ไม่ได้มา
แฟน
เมาปีใหม่ค้าง
คือบอกเอามาน้ำแน่
กันยังว่าอยากเอามาน้ำอ้ยู่กันยังว่ามันเมายังว่าอยู่
โอ ยสิได้คุยภาษาเดียวกันแน่
อยากเอามาให้หลวงตาข้อหัวให้มันสิได้ขูด
เออ แน่นอยู่สว่างแดนดินเนาะ
สนิมออก
ป้าอยู่ใกล้กับบ้านหลวงตาอยู่
เพราะอำเภอสว่างแดนดินเหรอ
ผมก็อยู่ห่างกันอยู่ห่างนี่ก็หลวง นะครับอันนี้ก็รอกราบหลวงตานะครับนี่มีถวายผ้าไตรผ้าจีวรผ้าสบงด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็รอหลวงตาออกมานะครับเนาะหลวงตาท่านพักเท้าอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็ญาติธรรมรอกราบหลวงตานะครับเนาะ มาจากหลายทิศหลายบ้านหลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับรถ จอดเป็นแถวนะครับสองฝั่งทางนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องบอลบอลออนทัวร์นะครับก็กราบอนุโมทนาสาธุนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ